วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 สอง
ถ้าจะให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลายๆสาขา และ เอส ซี บี ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริโฟรเซ่นโปรดักต์จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า เอส ซี บี เอส เอ็ม อี
ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับในรอบสามสิบปีกว่าที่ผ่านมานะครับ ในประเทศจีนนั้น ถ้าจะบอกว่ามีคดีที่ต้องขึ้นศาลที่โด่งดังที่สุดเนี่ยก็คงจะไม่พ้นคดี ของ ภริยาอดีตผู้นำ จีนนะครับเหมาเจ๋อตุงก็นางเจียงจิงนะครับที่คนไทยคงคุ้นเคยกันดีนะครับ มาดามเจียงจิงนี่ก็เป็นหนึ่งในสี่ของสมาชิกแก๊งสี่คนหรือแก๊งออฟโฟร์นะครับที่โด่งดังมากเลยนะครับ เป็นกลุ่มคนที่ถูกทางการจีนกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังของการปลุกระดม ให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมาแล้วก็ มีการเข่นฆ่ามีการทำลายล้างกันในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมหรือว่า Cultural Revolution นะครับที่มีเหมาเจ๋อตุงเนี่ยเป็นผู้ถือธงนำอยู่ ช่วงนั้นเราคงคุ้นเคยกับคำว่า Red Guard หรือว่าการ์ดแดงนะครับซึ่ง เป็นมวลชนที่เหมาเจ๋อตุงแล้วก็แก๊งสี่คนนี่แหละเป็นคนที่มีส่วนในการสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นฐาน คานอำนาจกับกองทัพนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ประเทศจีนวุ่นวายมากที่สุดนะครับ มีการประมาณกันการว่ามีคนเสียชีวิตบาดเจ็บกันเป็นล้านคนทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นผลพวงจาก ความขัดแย้งทางการเมือง หลังจากเหมาเจ๋อตุง ถึงแก่อสัญกรรมได้ไม่นานนะครับมาดามเจียงจิงแล้วก็สมาชิกของแก๊งทั้งหมดก็ถูกจับกุมนะครับ และมาดามเจียงจิงก็ถูกนำขึ้นศาล นะครับ ถูกตัดสินนะครับประหารชีวิต นะครับแล้วก็เธอก็เสียชีวิตในคุก เข้าใจว่าฆ่าตัวตายในเวลาต่อมานะครับนั่นก็ถือว่าเป็นคดีที่โด่งดังที่สุดแล้วล่ะคือทำให้คนจีนทั้งประเทศเนี่ยต้องถูกตรึงด้วยการเฝ้าติดตามความคืบหน้าของคดีนี้เลยนะครับ แต่ว่าอีกวันสองวันเนี่ยในประเทศจีนก็จะมีคดีที่ นักวิเคราะห์ก็เปรียบเทียบว่ามันก็จะมีความฮือฮาไม่แพ้กับคดีของมาดามเจียงจิงนะ นะครับก็คือคดีที่นายโปชีไหล อดีตแกนนำคนสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับที่จะที่ถูกตั้งข้อหาแล้วล่ะว่าในข้อหาทุจริตนะครับในข้อหา มีการใช้อำนาจในทางที่ผิดนะครับ โปชี่ไหลนี้เมื่อก่อนนี้ก็ถือว่าเป็นนักการเมืองดาวรุ่งคนหนึ่งละนะครับก็เป็นอดีต รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็เป็น มีตำแหน่งเป็นผู้ว่าของเมืองเหลียวหนิงนะครับ อายุ หกสิบสี่ ปีนะครับซึ่งถ้า ไม่มีไอเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นกับเขาเหมือนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับโปชี่ไหลนี่ก็ถือว่ากำลังขึ้นแท่นที่จะมาเป็นว่าที่ผู้นำคนต่อไปของจีนด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เป็นคนที่เป็นที่ชื่นชอบของ ประชาชนในเมืองที่เขาอยู่มาตลอดนะครับหลายเมืองที่เขาอยู่นะโดยเฉพาะที่ฉงชิ่งซึ่งเขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาก จากการที่เขาพยายามจะ ปลุกกระแส อุดมการณ์ของเหมาเจ๋อตุงนะครับแล้วก็ในช่วงที่เขาเป็นผู้นำอยู่ที่นั่นนะครับก็พยายามที่จะส่งเสริมให้รัฐบาลนั้นมีบทบาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการลงทุนในด้านต่างๆนะครับ มีการส่งเสริมให้มีการ รัฐบาลให้กู้เงินยืมอย่างง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้เงินส่งเสริม โครงการคล้ายๆโครงการประชานิยมนั่นแหละนะครับที่เมืองฉงชิ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นในช่วงนั้น โปชิหลายก็เป็น พูดง่ายๆว่าเป็นสมาชิกพรรคที่ มีหน้ามีตาที่สุดคนหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องผิดปกตินะครับเพราะว่าในจีนเนี่ย การนำของรัฐบาลเนี่ยก็จะทำกันเป็นหมู่คณะนะครับจะไม่มีใครที่โดดเด่นขึ้นมาเป็น ถ้าใช้ภาษาของคอมมิวนิสต์ก็เรียกว่าเป็นเอกชนวีรชนเอกชนนะคือหมายความว่าเป็น เป็นตัวบุคคลนะครับแต่ว่าจะมีการบริหารบ้านเมืองแบบเป็นกลุ่มคน แน่นอนก็ต้องมีคนหมั่นไส้มีคนไม่ชอบหน้าเขาพอสมควรทีเดียวนะครับ ในช่วงที่เขาโด่งดังขึ้นมานั้น ก็แน่นอนก็มีคนเขาคาดการณ์กันว่าถ้าก้าวต่อไปเขาก็น่าที่จะมา ถึงขั้นเป็นสมาชิก กรรมการกลางที่จะถือว่าเป็นแกนหลักในการบริหารประเทศเลยนะครับแต่ว่าโชคชะตาของโปชิหลายนี่ก็พลิกผันพอสมควรนะครับเพราะว่าในปี สองพันสิบสองเนี่ยนะครับก็เป็นปีที่พูดได้ว่า ชะตากรรมของโปชิหลายและครอบครัวนี่ก็พลิกผันอย่างมากเลยเพราะว่าภรรยาของเขานี่ถูกจับครับในข้อหามีส่วนร่วมในการฆาตกรรมนักธุรกิจชาวอังกฤษคนหนึ่งนะครับโดยการวางยานะครับ ตอนหลังขึ้นศาลนะครับภรรยาของนายโปชิหลายนะครับก็ยอมสารภาพนะครับว่า มีส่วนร่วมจริงเพราะว่ากลัวว่านายโปชินายนักธุรกิจคนนี้นั้นอาจจะทำให้ลูกชายของเธอนั้นมีปัญหาในเรื่องการเรียนนะครับ ก็เลยทำให้เธอถูกตัดสินจำประหารชีวิตแต่ว่าก็เป็นการประหารชีวิตที่รอการลงอาญาอยู่นะครับ นั่นแหละเป็นจุดหักเหที่ทำให้โปชิไลนั้นชะตากรรมทางการเมืองนี้ก็ตกต่ำทันทีนะครับเขาก็ถูกจับในเวลาต่อมานะครับแล้วก็ถูกอัยการ ตั้งข้อหานะครับว่า ใช้อำนาจในทางที่ผิดนะครับมีการคอร์รัปชันนะครับ ในแถลงการที่ซินหัวรายงานนะครับ ก็นายโปชี่ไหลนั้นก็ถูกกล่าวหาว่าได้ใช้ตำแหน่ง หน้าที่ในการหาผลประโยชน์ส่วนตัว นะครับมีการรับเงินรับทองหรือว่าเงินสินบน นะครับแล้วก็มีการโกงเงินที่เป็นเงินของสาธารณะนะครับ แล้วก็ใช้อำนาจที่มีอยู่เนี่ยในทางที่ผิดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเหมือนกันนะครับ ก็นี่เป็นข้อกล่าวหาที่เป็นทางการของจีนนะครับและซินหัวก็รายงานอย่างละเอียดทีเดียวนะครับ ก็เป็นปกติของจีนครับว่าทุกครั้งที่มีคดีแบบนี้ขึ้น ศาลหรือว่า มีการพิจารณา ในที่สาธารณะเนี่ยสื่อมวลชนก็จะทำหน้าที่ในการประโคมข้อกล่าวหาต่างๆนะครับ ด้านหนึ่งก็คือเพื่อต้องการที่จะทำให้มีภาพว่ารัฐบาลจีนนั้นจริงจังกับการจัดการกับ ข้าราชการไม่ว่าจะใหญ่โตแค่ไหนถ้าถูกกล่าวหาหรือถูกจับได้ว่ามีการทุจริตหรือว่าโกงกินบ้านเมืองนะครับ โปชี่ไหลถ้าเรามองย้อนไปดูประวัติเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากนะครับก็เป็น อายุหกสิบสี่ก็จริงแต่ว่าในประเทศจีนเนี่ยหกสิบสี่นี่ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งนะครับเพราะว่าคนจีนมักจะเคยชินกับการมีผู้นำที่อายุเจ็ดสิบกว่าแปดสิบ เก้าสิบก็มีเพราะฉะนั้นโปชี่ไหลก็ถือว่าเป็น ผู้นำจีนรุ่นใหม่รุ่นหนุ่มก็ว่าได้นะครับ โปชี่ไหลนี่ก็เป็นลูกชายของอดีตรองนายกรัฐมนตรีโปยี่โป นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในแปดอรหันต์ของพรรคคอมมิวนิสต์ในช่วงนั้นเลยนะครับ คือนายโปยี่โปซึ่งเป็นบิดาของนายโปชี่ไหลเนี่ย ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของผู้นำจีนรุ่นแรกนะครับหลังจากช่วงการปฏิวัตินะครับแล้วก็โปชี่ไหลเองก็ถือถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของทายาททางการเมืองของผู้นำรุ่นแรกล่ะนะครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเป็น Princelings ก็คือกลุ่มคนที่พูดง่ายๆว่ามี เป็นกลุ่มที่ เป็นชนชนชั้นหนึ่งนะครับที่ถูกวางตัวว่าสักวันหนึ่งจะต้องขึ้นมามีบทบาทมีอำนาจนะครับ เขาก็คงเป็นรุ่นรุ่นเดียวกับผู้นำปัจจุบันของจีนคือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับซึ่งสีจิ้นผิงก็ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของพวกทายาททางการเมืองเหมือนกันเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของสีจิ้นผิงนี่ก็ถือว่าในอดีตก็เคยมีตำแหน่งแห่งหนทางการเมืองที่สูงพอสมควรนะครับ ใน รายงานข่าวที่ออกมาจากวงปักกิ่งล่าสุดนะครับว่าขณะนี้คดีก็จะสู่การพิจารณาของศาลในวันพฤหัสนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าทุกอย่างเป็นไปตาม คาดนะครับก็คงจะเป็นคดีที่จะได้รับความสนใจอย่างมาก แล้วก็เชื่อแน่นะครับว่าทางการของจีนก็คงจะมีการรายงาน ความคืบหน้าของคดีนี้อย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าวันนี้เองนะครับลูกชายของนายปัวชี่ไหลนะครับซึ่งไปศึกษาอยู่ที่อเมริกาในขณะนี้เนี่ยก็ได้มีการ ส่ง แถลงการสั้นๆไปที่หนังสือพิมพ์ New York Times นะครับ โดยแสดงความคาดหวังว่า บิดาคือนายปัวชี่ไหลของเขาเนี่ยครับสามารถที่จะ ให้การในการปกป้องตัวเองต่อข้อกล่าวหาต่างๆได้อย่างไม่มีข้อ กดดันมากเกินไปนะครับซึ่งแน่นอนความหมายของลูกชายของนายโปชี่ไหลนะครับก็คงจะเหมือนกับเป็นการสื่อว่าก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทางการจีนจะให้ความเป็นธรรมกับบิดานะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ถูกคุมขังมาเป็นเวลาสิบหกเดือนเต็มๆแล้วนะครับซึ่งก็ นักวิเคราะห์ทั้งหลายที่ติดตาม สถานการณ์นี้อยู่นะครับก็เชื่อแน่ว่าโอกาสที่นายโปชี่ไหลจะหลุดรอดจากคดีนี้ก็คงยากมากเลย เพราะว่าทางการจีนเนี่ยต้องการที่จะเอาคดีนี้เป็นตัวอย่างในการที่จะแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันนี่แหละนะครับจริงจังกับการจัดการกับ นักการเมืองหรือว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ ถูกกล่าวหาว่าโกงกินหรือว่าทุจริตนะครับ ลูกชายของนายโปชี่ไหลนะครับซึ่ง ก็เคยเป็นข่าวคราวมาก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่ามีช่วงที่นายโปชี่ไหลเนี่ยกำลังถูกเล่นงานอย่างหนักเนี่ยก็มีคนเขาปล่อยข่าวมาตลอดว่าเนี่ยที่โปชี่ไหล มีตำแหน่งแห่งหนทุกวันนี้ได้มีหน้ามีตาได้ก็เพราะว่าเนี่ยก็มีการทุจริตมีการรับเงินรับทองดูสิว่าส่งเสียลูกไปเรียนที่ต่างประเทศนะครับก็เรียนที่ออกซฟอร์ดแล้วก็เรียนที่ฮาร์วาร์ดด้วยนะครับนายลูกชายของนายโปชี่ไหลคนนี้นะครับ แล้วก็มีการเอาภาพ ซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้นะครับเป็นภาพจริงหรือภาพตกแต่งเป็นภาพของนายลูกชายของนายโปชี่ไหลคนนี้แหละครับ กำลัง มีอยู่ในงานปาร์ตี้แบบเฮฮากันในงานนะครับแล้วก็บอกได้ว่าเนี่ยขับรถเฟอร์รารี่สีแดงจัดในฮาร์วาร์ดเลยนะครับซึ่งก็เท่ากับเป็นการ ส่งเสริมภาพไปเห็นว่าตระกูลของนายโปชี่ไหลเนี่ยท่าทางที่ท่าทางคงจะมีอะไรที่ผิดสังเกตพอสมควรนะครับ นายโปชี่ไหลนี่ก็ถูก กล่าวหานะครับว่าตัวเองและครอบครัวเนี่ย ร่ำรวยไม่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะเนี่ยการรับเงินใต้โต๊ะการใช้อำนาจทางผิดๆแล้วก็มีการประเมินกันนะครับอย่างไม่เป็นทางการว่า นายโปชี่ไหลครอบครัวเนี่ยมีทรัพย์สมบัติมูลค่ามากถึง สี่พันสองร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าเป็นจริงก็ถือว่าเป็นยอดเงินที่ผิดสังเกตทีเดียวนะครับในหมู่ของข้าราชการจีนนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวซึ่งก็เชื่อแน่ครับว่าจากนี้ไปก็จะเป็นคดีที่ มีสื่อมวลชนบางฉบับเรียกว่าเป็นคดีแห่งศตวรรษแห่งทศวรรษก็คงไม่ผิดนะครับศตวรรษนะครับนั่นก็คือเป็นคดีที่ ยิ่งใหญ่หรือว่าได้รับความสนใจมากที่สุดในหมู่คนจีนก็ว่าได้นะครับแล้วก็ทาง จับชีพจรโลกของเราก็จะติดตามคดีนี้มารายงานเป็นระยะระยะนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังถูกจับตามองนะครับท่านผู้ฟังทั่วไปก็คงจะคุ้นเคยกับสถานีโทรทัศน์อัลจาซีราเป็นอย่างดีนะครับ เป็นสถานีโทรทัศน์ ของที่พูดได้ว่าเป็นกระบอกเสียงของประเทศในกลุ่มตะวันออกกลางก็ไม่ผิดนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่ประเทศกาตาร์นะครับที่ที่กาตาร์นะครับ แล้วก็เป็นสถานีโทรทัศน์อาหรับที่ได้รับความนิยมสูงทีเดียวนะครับเพราะบทบาทในการรายงานสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่า วันนี้แหละจะเป็นวันที่ สถานีโทรทัศน์อัลจาซีราเนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นเรื่องน่าแปลกนะครับเพราะว่า อัลจาซีราเนี่ยมีบทบาทในการรายงานข่าวคราวในตะวันออกกลางที่จะเกี่ยวข้องกับบทบาทของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นสงครามในอัฟกานิสถานในอิรักหรือส่วนอื่นๆนี่มาตลอดเลย คนอเมริกันเนี่ยก็จะมีความรู้สึกมองอัลจาซีราเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นสถานีโทรทัศน์ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามอเมริกาเลยนะครับเพราะว่าเนื้อหาสาระของข่าวของอัลจาซีราเนี่ย ถ้าเรามองจากประเทศในแถบเอเชียเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะก็เป็นกลางพอสมควรนี่นะครับเพราะว่าก็รายงานข่าวสองด้านไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายตะวันตก แล้วก็ให้โอกาสกับคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายไม่ว่าจะเป็นอัลกออิดะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอื่นๆ ในตะวันออกกลางเนี่ยได้มีโอกาสชี้แจงให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งเนี่ย แต่ว่าการทำหน้าที่ของอัลจาซีราแบบนี้เนี่ยก็กลับถูกคนอเมริกันส่วนใหญ่นะครับมองว่า เป็นการทำงานที่ต่อต้านอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นคำถามใหญ่ครับว่าการที่อัลจาซีราไปเปิดตัวในอเมริกางั้นจะได้รับการต้อนรับจากคนอเมริกันมากน้อยแค่ไหน อัลจาซีรานั้นเป็นสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับแต่ว่าที่จะรับกันได้ในอเมริกานี่ก็ต้องผ่านเคเบิลนะครับ อเมริกานั้นก็ ก็ใช้วิธีการที่จะให้สื่อที่เป็นต่างชาติเนี่ยเข้าถึงคนอเมริกันได้ด้วยการผ่านการให้บริการทางเคเบิลนะครับเหมือนกับสายโทรทัศน์อื่นๆซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยทางอัลจาซีราก็อ้างว่าทั่วโลกเนี่ย อัลจาซีรานั้น สัญญาณสามารถรับได้ ในหนึ่งร้อยสามสิบประเทศทั่วโลกนะครับ มีผู้ชมอย่างน้อยก็สองร้อยหกสิบล้านครัวเรือนทั้งทั่วโลกเหมือนกันนะครับ ในอเมริกานั้นยังไม่มีใครตอบได้นะครับว่าจำนวนคนดูจะมากน้อยเท่าไหร่แต่ว่า อัลจาซีรานั้นก็ คิดว่าน่าจะได้ โอกาสที่ดีพอสมควรเพราะว่าบริการที่จะถึงคนอเมริกันนั้นก็จะเสนอผ่านทาง Current ที วี นะครับซึ่งเป็นเคเบิล Current ที วี ถ้าจำได้เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีอดีตรองประธานาธิบดีอัลกอร์เนี่ยเป็นเจ้าของอยู่นะนะครับ แต่ว่าได้มีการขายกิจการนี้ไปนะครับ อัลจาซีราไม่ได้เปิดเผยข้อมูลนะครับว่าได้ซื้อ Current ที วี เนี่ยจาก อัลกอร์ เท่าไหร่ในราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในคนในวงการนี้ก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะถ้าจะมีการจ่ายเงินจริงๆเนี่ยก็คงไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านเหรียญนะครับซึ่งก็ถือเป็นเงินที่เยอะพอสมควรนะครับ อัลจาซีราก็ระมัดระวังมากครับโดยการ คนที่เป็น ซี อี โอ คนปัจจุบัน ที่ทำหน้าที่ในอเมริกาเนี่ย ก็พยายามที่จะบอกว่า ข่าวที่จะนำเสนอให้กับคนอเมริกันนั้นจะเป็นข่าวเรียกว่า hard news นะครับจะเป็นข่าวจริงๆเลยนะครับแล้วก็ระมัดระวังมากในการที่จะให้ข่าวนี้ออกมามีความรอบด้านมีความสมดุล เพราะรู้ตัวดีว่าขณะนี้อัลจาซีรากำลังเป็นที่จับตาเป็นอย่างมากนะครับในในหมู่คนดูอเมริกันนะครับซึ่งก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมี สักกี่ครัวเรือนในระยะต้นๆที่จะ เปิดช่องนี้ดูนะครับหรือว่าเป็นสมาชิก ทางอัลจาซีรานี่ก็เตรียมการไว้ว่าจะออกอากาศ สดประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันในตลาดอเมริกานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายการข่าว และจริงๆแล้วอัลจาซีราก็พยายามที่จะสร้างความแตกต่างในด้านการเสนอข่าวนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย สถานีโทรทัศน์ของอเมริกันเกือบทุกแห่งโดยเฉพาะที่เป็นสถานีโทรทัศน์ใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็น เอ บี ซี เอ็น บี ซี ซี บี เอส เนี่ย ได้ลด งบประมาณทางด้านการทำข่าวโดยเฉพาะข่าวต่างประเทศไปเยอะมากเลยนะครับเมื่อก่อนนี้ สถานีโทรทัศน์ส่วนใหญ่ในอเมริกาของอเมริกานี่ก็จะมีสำนักงานหรือว่ามีผู้สื่อข่าวเนี่ยอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลก แต่ว่าเพราะว่าปัญหาทางด้านการเงินนะครับก็ได้มีการลดทอน จำนวนสำนักงานแล้วก็ลดจำนวนนักข่าวลง เพราะฉะนั้นข่าวต่างประเทศใน รายการข่าวของสถานีโทรทัศน์อเมริกันนั้นก็จะเหลือน้อยมากเลยอาจารย์ศิลาก็มองตรงนี้แหละว่าเป็นช่องว่างอันหนึ่งแหละที่สามารถที่จะเข้าไปถมได้แล้วก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการยอมรับได้นะครับ อัลจาซีรานั้น เชื่อกันว่าถ้าให้บริการผ่านทาง Current ที วี เนี่ยก็จะถึงบ้านของผู้ชมในอเมริกันถึง สี่สิบ ล้านครัวเรือนนะครับ แต่การเข้าถึงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชมนั้นจะเปิดดูนะครับเพราะว่าเคยมีการสำรวจความเห็นคนอเมริกัน แล้วเสียงส่วนใหญ่ก็ยังมีความสงสัยความระแวงอัลจาซีราอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับก็จะเป็นความท้าทายอย่างมากเลยว่า จะทำยังไงนะครับที่จะทำให้คนอเมริกันนั้น หันมาดู สถานีโทรทัศน์แห่งนี้มากขึ้นนะครับความจริงคนอเมริกันไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่ที่ได้รู้จักที่อัลจาอัลจาซีราได้ดูแล้วเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นสถานีโทรทัศน์ที่รายงานข่าวได้ ดีพอสมควรนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับคนอเมริกันนั้นก็ยังติดค้าง ความรู้สึกในเรื่องของบทบาทของอัลจาซีราในการที่จะในการให้เวทีกับกลุ่มที่คนอเมริกันจะมองว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอเมริกันบ้างละเป็นกลุ่มก่อการร้ายบ้างละนะครับ ใน คนที่เป็น ซี อี โอ ชั่วคราวของอัลจาซีราในอเมริกานะครับ ก็เปิดเผยนะครับว่า เนื้อหาของรายการข่าวของอัลจาซีรานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของข่าวมากกว่าเป็นเรื่องของการแสดงความเห็น นะครับ ก็ใช้คำนี้ครับบอกว่า less yelling นะครับ fewer celebrities นะครับ less opinion นะก็คือมาเป็นข่าวเป็นหลักจะไม่มีการตะโกนไม่มีการแสดงความเห็นแบบเอาชนะกันนะครับแล้วก็จะไม่มีถึงมีก็จะมีน้อยมากเกี่ยวกับเรื่องคนดังเกี่ยวกับเรื่องดารานะครับซึ่ง จริงๆทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเรื่องการตะโกนเรื่องของการแสดงความเห็นเรื่องของการมีดาราหรือคนดังเนี่ย ไม่เป็นจุดขายของสถานีโทรทัศน์ส่วนใหญ่ในอเมริกา แต่ว่าอัลจาซีราก็ต้องการสร้างความแตกต่างครับด้วยการที่จะ ให้มีเรื่องที่เป็นสาระทางด้านข่าวมากกว่าเรื่องของการแสดงความเห็นเรื่องของคนดังเรื่องของดารานะครับ นายเอฮับอัลชีฮับบีนะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ชั่วคราวของอัลจาซีราในอเมริกาเนี่ย ให้ความเห็นน่าสนใจมากก็บอกว่าถ้าดูจากสื่อปัจจุบันของอเมริกาเฉพาะสื่อทีวีเนี่ย ความสนใจจะไปอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี่คือคนที่เป็นนักการเมืองหรือเป็นคนดัง แล้วสื่อเหล่านี้แหละก็จะเอาสิ่งที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้คน สิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้พูดเนี่ยไปถามคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือประชาชนทั่วไปว่าคิดยังไงกับคน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่พูด นายชีฮาบีบอกว่าแต่ว่าอัลจาซีราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานครับ คือเราจะไปให้ความสำคัญกับคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประชาชนทั่วไป และเราก็จะเอาสิ่งที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้พูดแล้วก็แสดงความเห็นเนี่ยไปถามที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือนักการเมืองกับคนดังว่าคิดยังไง มีความเห็นยังไงต่อสิ่งที่คนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพูดน่าสนใจมากนะครับและความหมายของนายชีฮาบีก็คือว่าข่าวของอัลจาซีราเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับประชาชนเกี่ยวกับสังคมทั่วไปมากกว่า ให้ความสำคัญกับนักการเมืองหรือว่าคนดังซึ่งมีเพียงแค่หยิบมือเดียวนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสื่อในอเมริกาเนี่ยให้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า อัลจาซีรานั้นก็คงต้องปรับการเสนอข่าวพอสมควรเพราะว่าคนอเมริกันเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าอาจจะมีทัศโลกทัศน์ ค่อนข้างที่จะแคบ คือจะมองทุกอย่างจากแว่นของอเมริกาอย่างเดียว ความสนใจก็จะสนใจแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในอเมริกาหรือสิ่งที่มันมีผลกระทบต่ออเมริกาเนี่ย ความสนใจอยู่นอกพรมแดนอเมริกานี่มีจำกัดมากยกเว้นในประเทศในพื้นที่ที่อเมริกามีผลประโยชน์อย่างเช่นตะวันออกกลางเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้น อัลจาซีราอาจจะต้องมีการปรับแนวทางการเสนอข่าวที่จะต้องมาทางที่เกี่ยวข้องกับสังคมอเมริกันและเกี่ยวข้องกับคนอเมริกันมากขึ้น ไม่งั้นก็คงจะหาสมาชิกมาดูนี่ยากเหมือนกัน แต่ว่ามีผู้สังเกตการณ์อีกด้านหนึ่งที่มองกลับกันก็บอกว่าเอ๊ะถ้าหากว่าอัลจาซีราไปทำอย่างที่ว่าเนี่ยคือไป ปรับเนื้อหาข่าวให้มีความเป็นอเมริกันมากขึ้นเนี่ย อัลจาซีราก็เสี่ยงมากที่จะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เพราะอัลจาซีราเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับ ก็เพราะว่าการทำข่าวระดับโลกอ่ะก็คือให้ความสนใจให้ความสำคัญกับปรากฏการณ์หรือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลกมากกว่าในมหาอำนาจอย่างอเมริกา เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นทางเลือกที่อาจจะลำบากมากเลยสำหรับกับอัลจาซีรานะครับว่าหนึ่งต้องการที่จะเข้าถึงคนอเมริกัน นะครับแต่ว่าถ้าปรับเนื้อหามากเกินไปเอาใจคนอเมริกันเนี่ยความเป็นตัวตัวเองจุดแข็งตัวเองก็จะจะได้ผลกระทบไปด้วยครับนี่ก็เป็น สิ่งที่เป็นความท้าทายที่ใหญ่มากของอัลจาซีรานะครับ มี ผู้สังเกตการณ์อีกคนหนึ่งที่ติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้อัลจาซีราก็ถือได้ว่าเป็นสถานีโทรทัศน์ที่มีทีมข่าวที่มีความพร้อมที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งมีทุนหนานะครับแล้วก็มีเครือข่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากเลย นะครับคือพูดง่ายๆว่า เกิดเหตุที่ไหนนะครับอัลจาซีราก็จะมีนักข่าวมีทีมข่าวอยู่ที่นั่น แต่ว่า ปัญหาใหญ่ของอัลจาซีราในการมาที่อเมริกาครั้งนี้ก็คือว่า มีความพร้อมทุกด้านครับมีเงินทุนหนามีทีมข่าวที่อยู่ทุกที่พร้อมจะรายงานสดพร้อมที่จะให้ข้อมูลทุกด้าน ปัญหาใหญ่คือว่า แล้วสุดท้ายแล้วในอเมริกานั้นจะมีคนดูสักกี่คนนะครับนี่ก็ยังเป็นคำถามที่ อัลจาซีราก็คงจะต้องหาคำตอบให้ตัวเองแหละนะครับในเบื้องต้นนั้นอัลจาซีราก็อ้างว่าตอนนี้มีคำมั่นสัญญาจาก เจ้าของผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะมากเลยครับที่จะเป็นสปอนเซอร์แต่ก็ยังไม่เปิดเผยนะครับว่ามีใครบ้างนะครับแล้วก็เราจะติดตามกันต่อไปนะครับว่าเปิดตัวแล้วอัลจาซีราจะได้รับการยอมรับจากผู้ชมในตลาดอเมริกามากน้อยแค่ไหนนะครับ เวลาสำหรับวันนี้หมดลงแล้วนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย